สวัสดีครับทักทายครับผมเสาร์วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับเมื่อคืนนี่ฝนตก พายางออกมารอบางตรงไฮ่ตรงนาครับ ที่เห็นเป็นแปลง ผ้ากระชังสีดำอยู่นี่ครับ แม่น้องออมสุขครับเป็น เลี้ยงแหนแดงครับ ปล่อยจอกไว้นะครับ ไปฐาน ไปเท้าให้บักหอยครับนี่อันนี้เป็นแหนแดง ครับจอกครับอยู่ทางนี้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น หอยเชอรี่ อันนี้เลี้ยง แบบปล่อยเลยครับไข่กับบ่ได้เก็บไปฝากเพราะว่ามันหลายแล้วปล่อยมัน ตกลงเองครับ มันขึ้นมาไข่อยู่ข้างเทิงเนี่ยครับหอยเชอรี่ อืมครับเป็นไข่เป็นแพยาวอยู่พุ่นครับทั้งพุ่นก็ออกหลายอยู่ครับ เลี้ยงง่ายครับพวกหอยเชอรี่ แต่ว่าอยู่ในบ้านก็จะเป็นพวกหอยปังแล้วก็ หอยโขกไต้ครับโขกจากพัทลุงนะครับ นี่บรรยากาศหลังจากฝนตกครับยามเช้าๆ แม่เรา พา น้องอมสุขออกมา น้ำหงอยู่ครับมัน <laughs> หญ้าหวานก็สิเหลืออยู่ น้ำก็บ่ได้เพิ่มหลายครับน้ำเพิ่มน้อยเดียว แต่ว่าก็ไดที่ปั้นขึ้นมาก็ หายไปปกติสิเห็นหัวไดอยู่ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาน้อยนึง อืมครับ ปลายังบ่ทันได้สายอยู่ครับเป็นพวกปลานิลปลาคอ เดี๋ยวพาย่างเลาะไปเบิ่งทางพุ่นครับ อันนี้เป็น ต้นจาน ครับ เนี่ยเราปลูกบักพริกไว้ครับ หก หกเติบอยู่ครับช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นต้นบักตะกบ ต้นไผ่ต้นบัก ขามเทศครับ น้ำหงพ่อจอยแจครับเมื่อคืนออกมาหา ส่องเบิ่งเขียดเบิ่งกบอยู่ครับก็พอได้กินอยู่ ที่ดูดกำลังเกี่ยวหญ้าใบงวยครับให้เรามาเอาหญ้า ในนาครับ ไปยังรอเบิ่งบรรยากาศน้ำก็พอหง ครับเขียดพอได้กินอยู่ทางนี้ครับเขียดหมูหลายอยู่ปีนี้ บรรยากาศวิถีอีสานยามเช้าๆครับ เงียบเสียงไปแล้วเมื่อกี้นี่ฮ้องกากๆอยู่ ไปยังรอ อิ่มไปแล้วครับ ออกกินแหน่จักหน่อยครับ บ่ทันได้อั่น เอาขี้ออกให้ หมูป่าครับ ซุ่มไรเติบอยู่ครับ เพราะว่า มื้อก่อนก็ลิ้นมาให้มื้อคืนนี่ก็ ตกลงมาครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ดินเหยียบอะเพี้ยนวมๆอยู่ครับ อันนี้เป็นหยัง รถไฟครับ รถไฟ อืมครับน้ำอยู่ข้างกันแท้ครับ หงกำลังหงหน่อยๆยังบ่ทันอยู่ที่ครับ ส่วนทางด้านนี้เป็นของป่ามันครับ ล้อมเป็นแนวไว้ครับ เพราะว่า อันนี้เราก็ปล่อยงัวอยู่ เราบ่ได้ ไถหว่านข้าวหมดครับ นี่ครับบักขามกับกล้วยก็ถืกฝนก็ ซุ่มเติบอยู่ครับ ปีนี้หวังว่าสิได้เห็น หน่วยบักขามบ่ปีที่สามแล้ว ขามเปรี้ยวพันยักษ์ครับ นี่ครับเป็นดอก อืมครับดอกบักขาม ของปีที่สาม หวังว่าสิรอดตายครับ ผ่านมาได้สามปีแล้ว ปัญหาคือกับน้ำเราล่ะครับน้ำบ่ค่อยได้ ปีนี้ได้เห็นดอกแล้วครับ บรรยากาศ ในทุ่งนายามเช้าๆครับหลังจากฝนตก อันนี้ก็ให้ ทีมงานเพิ่นมาเอาดินออกไปครับผมอยาก ได้เก็บน้ำไว้หลายๆครับ มันตื้นหลายมันก็ น้ำบ่พอสิใช้ ทางพุ่น จกไปบ่ทันสุดครับดินพอก่อนทางดินพอ จั่งซั้นก็สิ ได้เป็นคลองยาวเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันครับทาง ช่วงหัวมุม อันนี้ เป็นต้นมะขามซื้อมาใหม่ครับมาแซมกันเพราะว่า มันหายไปอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่ามันตายไปครับ แต่ก่อนมันสิ จากต้นนี้ แล้วก็ ไปหาต้นพุ่นเลยครับอืม บัดนี้ ซื้อมาหว่างสองสามมื้อครับ ปลูกลงไป เมื่อวานหรือเมื่อก่อนเนี่ยปลูกเมื่อก่อนนี่แหละครับ ต้นละร้อยห้าสิบบาทสูงท่วมหัวเลย ผมเคยไปซื้อมา ปลูก ตะกี้อยู่ต้นละแปดสิบครับเดี๋ยวนี้ ต้นใหญ่ ออกฝักแล้วผมก็บ่ได้เด็ดออกเด้ นี่ฝักเพิ่นก็สิยังให้บ่บุนี่ นี่ครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์รอดสิสูงอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่ ต้นน่าจะประมาณปีกว่าๆแล้ว เนี่ยครับ สูงท่วมหัวเลย เบิ่งลำต้นครับ ร้านต้นไม้มันพอไว้ เห็นน้ำแล้วก็มีแห้งใจครับ ทั้งที่ก็แตกแน่แล้วครับ มะขาม โอ้ ท่อน้ำแตกครับ ท่อน้ำแตกกาวบ่แน่นครับ แม่เราบ่ได้ปิดก๊อกใหญ่มันไว้ทั้งพุ่น อืม เสียน้ำบ่หน่อยนึงครับ จะได้กลับไปปิดก๊อกน้ำอยู่ครับ อันนี้เป็นน้ำประปาครับ น้ำหมู่บ้าน อืม ห้อยน้ำไหลลงไปเป็นขี้ฟองอยู่ข้างล่าง ตอนนี้สามปีครับ มะขาม สูงท่วมหัวเราเห็นร่องรอยของพวกแมงกินูนแมงหยังกินอยู่ ตอนนี้ยังบ่ทันเห็นดอกอยู่ แต่ว่าเห็นแต่แค่ใบแตกยอดอ่อนขึ้นมา เนี่ยครับ ขุดต่อบ่ทันแล้ว ไปบ่ทันหมด เพราะว่าดินกระเจ้าพอก่อน เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าๆครับ ไงตรงหน้าครับ ครับผม อากาศดีครับ พากันหว่านข้าวหว่านหยังเรียบร้อยมาแล้วครับ นี่ก็เก็บไปเกี่ยวบรรยากาศยามเช้าๆมาฝากครับ กะจังใดกะทักทายทุกๆท่านนะครับ เป็นคลิปสั้นๆครับ <laughs> กับบรรยากาศหลังจากฝนตกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ติดตามครับผม